สืบสาน ธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงของรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกับทางสถานีวิทยุจสร้อยนะคะ วันนี้ดิฉันฐานุตราจะพาล่องใต้ค่ะ ไปที่ชุมพรไปตามหาฟาร์มโคนมแห่งหนึ่งที่ถือว่าเป็นฟาร์มอันดับต้นๆของจังหวัดชุมพรและเป็นฟาร์มที่ทันสมัยมากๆนะคะตอนนี้ฟาร์มที่พูดถึงนั่นก็คือฟาร์มอินแปลงค่ะ คุณปฏิวัติอินแปลงอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้างที่ฟาร์มโคนมของเรากิจการกำลังไปได้ดีเลยใช่ไหมคะ
ครับ ตอนนี้ก็เริ่มผลิตไม่พอกับความต้องการเลยครับเพราะว่าหลังช่วงโควิดก็ลูกค้าก็เริ่มกลับมา ยอดสั่งซื้อก็เพิ่มขึ้นไปเท่าตัวเลยครับ
ว้าวดีจังเลยอ่ะแต่ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องนะปัจจุบันนะเราย้อนเวลากลับกันไปหน่อยดีกว่าแต่เดิมค่ะที่บอกว่าพื้นเพที่บ้านเราทำเกษตรกันแล้วมันเกิดจุดพลิกผันในชีวิตยังไงคะเบสที่ได้มาเริ่มเลี้ยงวัวนมค่ะอยากให้เล่าให้ฟังหน่อย
ครับ ครับ ครับจริงๆย้อนไปเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับก็คือสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด โคนมเนี่ยเริ่มต้นหลังจากที่คุณพ่อเสียครับเพราะว่า
ค่ะ
หลังคุณพ่อเสียก็คือเราขาดเสาหลักของครอบครัวไปนะครับก็เลยมองหา ว่าจะทำงานอะไรดีเพราะว่าตอนนั้นคุณแม่เนี่ยทำงาน เป็นสาวโรงงานนะครับ
อืม
ค่าแรงในแต่ละวันเนี่ยวันหนึ่งแค่ร้อยกว่าบาทเองเพราะนั้นก็เลยคิดว่า ต้องหาอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ต่อไปได้โดยที่ไม่มีคุณพ่อแล้วนะครับ
ค่ะ
คุณตาเคยทำฟาร์มโคนมอยู่ที่ต่างอำเภอครับอยู่ที่ต่างอำเภอในตัวจังหวัดชุมพรนี่แหละครับ
อืม
ก็มีวัวอยู่ ไม่ไม่ได้มากนะครับก็เลยขอวัวจากคุณตามาตัวหนึ่งแต่ตอนที่ขอจากคุณตาเนี่ยคือคุณตาเลิกทำฟาร์มไปแล้ว
อื ม อ๋อค่ะ
นะครับเหลือ เหลือเป็นวัวเอ่อเป็นวัวอายุมากๆกับลูกติดหนึ่งอีกหนึ่งตัวผมก็เลยขอคุณตามาฝึกรีดนมวัวครับ
อืม
ก็จำได้ว่าวันที่สิบเอ็ดสิงหาปีสี่แปดเป็นเช้าแรกที่เราได้ รีดนมวัวด้วยมือของผมเอง
โอ้โหครั้งแรกเลย
ก็ <laughs> ใช่ใช่ใช่ครับ
อืม
พอเรา ได้ อ่าลองรีดนมวัวเนี่ยเรารู้สึกว่าเออมันมันเป็นมันเป็นงานที่แบบเอ่อชอบ นะฮะเรารู้สึกว่าเรา born to be เลยเราเกิดมาเพื่อสิ่งนี้
<laughs> เจอเวของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ครับ
อืม
ใช่ใช่ใช่ก็รู้สึกว่าเราเราเราอยากจะตื่นมารีดนมวัวทุกๆวันนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นกับวัวของคุณตา
อืม
เพียงหนึ่งตัวซึ่งเป็นแม่วัวแก่แล้วแหละนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นแบบนั้นครับ
อืมค่ะ ค่ะหลังจากนั้นค่ะ
ครับ
เอ่อมีรายได้จากการเลี้ยงวัวนมหนึ่งตัว เพิ่มขึ้น
ตอน
จากเดิมแค่ไหน ตัวเดียวเนี่ยมันสร้างรายได้หรือเปล่าคะน้องเบส
ครับ ตอน ตอนนั้นตอนนั้นคุณแม่ก็ยังทำงานโรงงานนะครับส่วนผมเองก็ยังไปโรงเรียนอยู่ครับแต่ว่าภารกิจในทุกวันก็คือตื่นเช้ามารีดนมวัวแล้วก็ต้มใส่ขวดไปขายเพื่อนๆที่โรงเรียน
อืม อืม
ตอนนั้นนะฮะ
ตอนนั้นอยู่ชั้นมัธยม
ครับ แล้วก็มสองครับ
อืม
ตอนเรียนมสองเนี่ยเราก็มีรายได้จากการเอาน้ำนมใส่ขวดไปขายเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยวันหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทสองร้อยทุกๆวัน
ค่ะ อืม
ก็เลยก็เลยคิดว่าเออมันเป็นมัน <laughs> มีรายได้ดีกว่าที่ให้คุณแม่ไปทำงานโรงงานอีก
อืม เราก็ช่วยสร้างรายได้อีกทางหนึ่งนะ
นะฮะ
สองคนช่วยกันทำมาหากิน
ใช่ ใช่ครับใช่ครับก็เลยมีความหวังเล็กๆอยู่ในใจว่าอยากจะให้คุณแม่เนี่ยลาออกจากงานประจำมาทำฟาร์มโคนมจริงๆจังๆแต่ว่าคำพูดในเวลานั้นของของผมตอนนั้นอายุสิบสี่เนี่ยคุณแม่ก็ไม่ไม่ได้เชื่อนะครับที่จะบอกอาจจะให้มาลาออกมาทำกับวัวหนึ่งตัวคงจะเป็นหลักประกันไม่ได้ว่า
อืมค่ะ อืม
<laughs> เราจะรอดตายกับวัวหนึ่งตัวหรือเปล่า
อืม
นะฮะ <laughs> ตอนนั้นก็เลยได้แค่ชวนคุณแม่แล้วก็ได้รายได้เพิ่มมาก็คืออ่ารีดนมใส่ขวดไปขายที่โรงเรียน
ค่ะ เอาแล้วหลัง
ก็ทำมาเรื่อยๆ
อืม ค่ะ หลังจากนั้นล่ะคะ หลังจากที่มีวัวหนึ่งตัว เห็นบอกว่าน้องเบสเนี่ยเขียนจดหมายเข้าไปที่สวนจิรดา เพื่อจะขอพระราชทานโคนม
ครับ
ตรงนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
หลังจาก
ใครแนะนำคะเนี่ย
ครับ <laughs> หลังจากที่เริ่มรีดนมวัวมาได้สักประมาณสามเดือนนะครับช่วงปลายปีสี่แปดเนี่ยก็มีโอกาสเรียกว่าเป็นโอกาสที่เราเองก็ไม่ได้คาดคิดนะครับว่าเราจะได้รับโอกาสนี้ครับเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญแล้วต้องบอกเลยว่าจดหมายฉบับนั้นที่ผมเขียนเมื่อช่วงปลายปีสี่แปดเนี่ยทำให้มีฟาร์มอินทร์แปลงจนถึงทุกวันนี้
ค่ะ อืม
เรียกว่าอย่างนั้นเลยนะครับ
ค่ะ
คุณตาครับคุณตาเนี่ยเคยได้รับพระราชทานโคนมพ่อพันธุ์จากโรงโคนมสวนจิตรลดาอืมก็น่าจะช่วงช่วงสักยี่สิบกว่าปีก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าคุณตาก็เล่าให้ฟังว่าคุณตาเคยได้รับโคพ่อพันธุ์ที่เป็นโคนมพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้าผมเองก็พอได้ฟังแบบนั้นเนี่ยเราก็มีความรู้สึกว่าเออเราไม่ได้อยากได้พ่อวัว <laughs> แต่ว่าเราเนี่ยมีวัวอยู่หนึ่งตัว
อืม
ถ้ามันเป็นไปได้ไหมว่าอ่าผมอยากจะลองเขียนจดหมายฉบับหนึ่งที่เล่าถึงชีวิตตัวเองหลังจากที่คุณพ่อเสียเนี่ยส่งไปที่โรงโคนมสวนจิตรลดาตอนนั้นก็ไม่ได้มีใครอ่าให้ผมเขียนนะครับมันเป็นความคิดของตัวเองแล้วก็
อืม
มีแค่นามบัตรหนึ่งใบของที่คุณตาให้มาเป็นที่อยู่ของอ่าโรงโคนมสวนจิตรลดาผมก็เลยเขียนจดหมายเล่าถึงชีวิตของตัวเองไปประมาณสักครึ่งหน้ากระดาษ เอ สี่ นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็หย่อนตู้ไปรษณีย์ที่หน้าโรงเรียนไป
อืม
ใช่
แล้วตอนนั้นคาดคิดไหมว่ามันจะไปถึง โรงโคนมที่สวนจิตรลดาหรือเปล่า
ตอนนั้นไม่ได้คิดเลยครับเพราะว่าณช่วงเวลานั้นคือก็ไม่ได้มีการ ติดตามจดหมายได้แบบณสมัยนี้นะครับ
ค่ะอืม
ก็เลยก็เลยได้แค่รออย่างเดียว นะครับรอจนข้ามปีไปจนถึง
<chuckles>
ช่วงเดือนมีนาปีสี่เก้าของอีกปีหนึ่ง
ค่ะ เกิดอะไรขึ้น
ครับก็ มีโทรศัพท์ติดต่อกลับมาครับว่า ได้รับโคนมพระราชทานจากในหลวงรัชกาลที่เก้า
ว้าว มีคนโทรมาแจ้งอืม
นี่เป็นเหตุผลที่ <laughs> เป็นเหตุผลที่ทำให้คุณแม่ยอมลาออกจากงานนะครับ
อืมค่ะ
ไม่งั้นคุณแม่ก็ยังไม่มั่นไม่มั่นใจกับอาชีพเลี้ยงโคนมว่ามันจะสามารถทำรายได้ให้เราได้ได้ได้หรือเปล่า
อืม
หลังจากได้รับโทรโทรโทรศัพท์นะครับว่าได้รับโคนมพระราชทานก็สามสิบเอ็ดมีนาปีสี่เก้าครับก็ วัว ก็ได้มาถึงที่ฟาร์มนะครับ
อืม
คุณแม่เลย มั่นใจกับอาชีพนี้แล้วก็ลาออกจากงานประจำในช่วงมีนาปีสี่เก้าเลย
อื
ครับ
ม พอปีสี่เก้าจริงจังมาทำฟาร์มกัน โดยมีโคนมพระราชทานที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานมาให้
ครับ
ได้ตั้งชื่อโคตัวนี้ไหมคะ
มีครับชื่ออ่าชื่อมามีมาติดมาติดมาอยู่แล้วนะครับชื่อน้ำแห้งครับ
อ๋อ ชื่อน้ำแห้ง
น้ำแห้งครับ
อืม มีชื่อมาด้วย
ครับ
ค่ะ
มีชื่อมาด้วยเป็นวัวอ่าเป็นวัวตัวเมียอายุสิบเดือนนะครับเป็นวัว
ค่ะ
จะเป็นลูกวัวที่ยังยังไม่มีลูกนะครับก็ได้เป็นตัวที่สองของฟาร์มมาณช่วงเวลานั้น
อืม ค่ะ อืม หลังจากที่ได้กำลังใจจากพระองค์ท่านมาต่อยอดในครอบครัว สองคนแม่ลูกก็ช่วยกันหันมาทำฟาร์มอย่างจริงจังในช่วงแรก จนมาถึงวันนี้ค่ะ
ครับ
ฟาร์มอินแปลงที่สร้างด้วยแรงกายแรงสมองของน้องเบสกับคุณแม่เนี่ย
ครับ
เห็นบอกว่าได้รับการพัฒนาเทียบเท่ามาตรฐานโลก เป็นฟาร์ม Zero Waste
ครับตอน นี้ก็ ครับ
อ๋อ
มีการ ปรับเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างนะครับเพราะว่า
ค่ะ
ระยะเวลาก็ผ่านมานานมากๆแล้วก็เราได้รับแรงบันดาลใจที่ยิ่งใหญ่ว่ากันอย่างนั้นมันก็เลยทำให้เราอยากจะพัฒนาอาชีพนี้
อืม
ให้มันดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆด้วยความที่พื้นที่ของฟาร์มผมเนี่ยมันเป็นพื้นที่ฟาร์มที่มันไม่ได้ใหญ่มากนะครับเป็นฟาร์มเล็กๆบนพื้นที่หนึ่งไร่สามงาน
ค่ะ
เพราะนั้น จุดเริ่มต้นของฟาร์ม Zero Waste เนี่ยมันก็เลยมาจาก การที่มี ขี้วัวในฟาร์มเนี่ยอยู่ในปริมาณมาก นะครับแล้วเราต้องหาวิธีการจัดการกับ
ค่ะ
ขี้วัวเหล่านั้นในแต่ละวันเนี่ย เพราะนั้นเมื่อก่อนฟาร์มผมก่อนที่จะมาเปลี่ยนมาเป็นฟาร์ม Zero Waste หรือฟาร์มของเสียเหลือศูนย์เนี่ย เราก็ใช้วิธีการเอาขี้วัวไปตากแดดให้แห้งแล้วก็บรรจุบรรจุใส่กระสอบขายเป็นปุ๋ย
อืม
เพราะนั้นในแต่ละปีเนี่ยก็จะขาย ปุ๋ยขี้วัวเนี่ยได้แค่ช่วงประมาณเดือนมกราถึงเดือนเมษา
ค่ะ
หลังจาก เดือนพฤษภาไปต้นไปในเขตภาคใต้ฝนก็จะตกชุกยาวไปจนถึงเดือนธันวาเลยเราก็จะไม่สามารถ
ตากไม่แห้งแล้ว
เอาขี้วัวเนี่ยไปขายได้
อืม
ครับเพราะนั้นเราก็เลยเริ่มต้นแนวคิดของการนำตัวเทคโนโลยีเครื่องแยกกากก็คือทำให้ขี้วัวแห้งทันทีโดยที่ไม่ต้องเอาไปตากไปตากแดดนะครับ
อือฮึ
มาใช้ภายในฟาร์ม
อืม
เราก็เลยมีมูลวัวเนี่ยขายได้ตลอดทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันเลยทีนี้ก็เป็นรายได้ได้ทั้งปีเลยครับไม่มีไม่มีขี้วัวหลงเหลืออยู่ในฟาร์มอีกต่อไป
ค่ะ
ครับ
อ๋อ
แล้วในเรื่องของน้ำเสียนะครับเราก็มีการปรับเปลี่ยนนะครับจากเมื่อก่อนเนี่ยน้ำเสียเราเอาไปใส่ในสวนปาล์มน้ำมันใส่ในแปลงหญ้า
ค่ะ
นะครับเราก็เปลี่ยนมาเป็นเอาไปผลิตเป็นตัวก๊าซชีวภาพก่อนครับพอเอาไปผลิตเป็นก๊าซชีวภาพเพื่อที่จะเอาตัวก๊าซชีวภาพเนี่ยกลับมาที่ฟาร์มเพื่อที่จะเอาไปแปลเอาไปใช้เป็นพลังงานทดแทนการซื้อก๊าซหุงต้มภายในภายในฟาร์ม
อืม
นะครับก็เท่ากับว่ามูลวัวสร้างรายได้เป็นปุ๋ยให้กับเราแล้วก็มีขายตลอดทั้งสามร้อยหกสิบห้าวันส่วนตัวน้ำเสียก็จะเอาไปผลิตเป็นไบโอแก๊สแล้วก็เอาไบโอแก๊สเนี่ยมาใช้ทดแทนก๊าซหุงต้มภายในฟาร์มไม่ว่าจะเป็นการแปรรูปผลิตภัณฑ์นมการทำกับข้าวทุกๆอย่างก็จะใช้เป็นไบโอแก๊สทั้งหมดืเลยเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ฟาร์มอินแปลงก็เลยไม่ต้องใช้แก๊สหุงต้มจากภายนอกนะครับรวมไปถึงเราสามารถจัดการกับน้ำเสียมูลวัวได้แบบ
อ ม ค่ะ ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้เป็นคอนเซ็ปต์ของคำว่า
อืม
Zero Waste ของฟาร์มผม
ค่ะ ก็คือขยะเนี่ยเป็นศูนย์อย่างแน่นอน หมุนเวียนกลับไปใช้ได้ทั้งหมด
ครับ
เออ ตรงนี้เรียนมาจากไหนอะ น้องเบส เรื่องราวแบบนี้ ความรู้แบบนี้
ครับจริงๆมันเริ่มต้นจากการที่ผมเริ่มเริ่มศึกษาจากในในอินเทอร์เน็ตก่อนนะครับ
ค่ะ
ว่าฟาร์มโคนมในต่างประเทศเนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างแน่นอนว่ายุคสมัยมันเปลี่ยนไปครับการทำการเกษตรมันก็จะต้องเปลี่ยนไปตามยุคสมัยด้วย
อืม
เพราะนั้นก็เริ่มต้นจากการศึกษาในอินเทอร์เน็ตก่อนแล้วก็มีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ไปไปเห็นการทำฟาร์มที่เรียกว่าการทำฟาร์มสะอาดทำฟาร์มสะอาดในที่นี้หมายถึงว่าทำฟาร์มยังไงไม่ให้มีของเสียเหลืออยู่ภายในฟาร์มทำฟาร์มแบบไหนให้สินค้าของเราที่ผลิตได้มันมีคุณภาพออกมาสูงสุด
ค่ะ อืม
เพราะนั้นก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เรายิ่งจะต้องศึกษามันไปลึกๆนะครับแต่ว่าสรุปรวมก็คือมันเป็นการศึกษาด้วยตัวเองมากกว่าครับ
อืม อืม ความรู้เนี่ยเรียนได้ตลอดเวลาตลอดทุกที่เลยนะคะ ไม่ต้องเรียนในโรงเรียนอย่างเดียวก็ได้เนาะ แล้วปัจจุบันเนี่ยค่ะ ฟาร์มอินแปลงของเราเนี่ยนอกจากจะผลิตในเรื่องของน้ำนม นมโคสด
ครับ
นะคะ แล้วก็ใน
ครับ
ส่วนอื่นๆยังมีต่อยอดผลิตภัณฑ์อะไรอีกไหมคะเนี่ย
นอกเหนือจากการผลิตน้ำนมดิบแล้วเนี่ยเราก็ยังมี สินค้าที่เป็น dairy product อื่นๆอีกนะครับไม่ว่าจะเป็นนมพาสเจอไรส์หกรสชาติที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับ
อืม
แล้วก็มีตัวกรีกโยเกิร์ตครับเป็นกรีกโยเกิร์ตแบบที่เราไม่ไม่ผสมน้ำตาล
อ๋อ ค่ะ
ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลครับแล้วก็เป็นตัวโยเกิร์ตพร้อมดื่มนะครับเป็น drinking yogurt แล้วก็มีกลุ่มของไอศครีมครับที่เป็นเจลาโต้ทั้งหมดจะมีอยู่ประมาณสิบสามรสชาติที่เราทำอยู่
ค่ะ ว้าว
ครับ แล้วก็ยังมีชีส แล้วก็เนยแล้วก็ครีมอีกนะครับจริงๆก็แปรรูปทุกๆอย่างนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วแรงบันดาลใจจริงๆแล้วคือเรามีเราเคยมีโอกาสได้เข้าไปดูในโรงโคนมสวนจิตรลดานะครับเมื่อตอนตอนที่ผมมีโอกาสได้เข้าเฝ้าถวายรายงานกับสมเด็จพระเทพเมื่อเมื่อเมื่อช่วงประมาณปีห้าสามก็มีโอกาสได้เดินดูตั้งโรงนมผงโรงแปรรูปผลิตภัณฑ์นมโรงโคนม
โอ้ย พูดแล้วก็อยาก อืมอืม ค่ะ อืม
จริงๆมันเป็นอะไรที่น่าสนใจมากเราเลยคิดว่าอ่ะเราเป็นเกษตรกรรุ่นใหม่เป็นเกษตรกรยุคใหม่เนี่ยการเอาสินค้าของตัวเองมาแปรรูปเพื่อเพิ่มมูลค่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ควรจะต้องทำผมก็เลยเริ่มต้นศึกษาตั้งแต่ช่วงช่วงประมาณปีห้าสามเป็นต้นมาแล้วก็จริงจังกับการ
อืม
แปรรูปแล้วก็ขายเองครับ
ถึงทุกวันนี้ที่ฟาร์มอินแปลงเติบโตขึ้นแล้วก็เป็นธุรกิจ ตั้งแต่ฟังมาเนี่ย ถือว่าเป็นธุรกิจที่ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัว ตรงนี้ภูมิใจไหมคะ
เอ่อจริงๆมันเกินความคาดหมายที่ที่เราตั้งใจเอาไว้นะครับพอยิ่งทำเข้าไปเนี่ยมันจะยิ่งมันจะยิ่งมีความมีความหลงใหลในสิ่งที่ตัวเองทำมากๆเพราะว่าหนึ่งก็คือโอเคละฟาร์มโคนมเป็นสิ่งที่เราเรารักอยู่แล้วครับพอเราได้มาหยิบจับเรื่องของอ่าสิ่งแวดล้อมเรื่องของการที่ต้องทำเกษตรแบบดูแลสิ่งแวดล้อมด้วยทำเกษตรแบบต้องดูแลผู้บริโภคด้วย
อืม อืม
มันก็เลยยิ่งทำให้เรามองเห็นว่าเอออาชีพเกษตรเนี่ยโดยเฉพาะอาชีพการเลี้ยงโคนมเนี่ยเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงซึ่งเป็นอาชีพที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงวางรากฐานเมื่อประมาณสักหกสิบปีก่อนแต่ต้องยอมรับเมื่อหกสิบปีก่อนเนี่ยฟาร์มโคนมก็ไม่ได้พัฒนาเป็นฟาร์มสมัยใหม่แบบในปัจจุบันแต่ถ้าเกิดว่า
อื มใช่ใช่
พระองค์ไม่อ่าไม่ได้เริ่มต้นในประเทศไทยนะครับเราก็อาจจะต้องกินนมที่นำเข้ามาจากต่างประเทศแต่วันนี้คนไทยเนี่ยก็ได้มีโอกาสดื่มนมคุณภาพดีที่ผลิตโดยเกษตรกรไทยแล้วเป็นเกษตรกรที่ยุคใหม่ๆที่ใส่ใจเรื่องของการนำฟาร์มแบบรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยยิ่งเป็นความภาคภูมิใจเลยครับพอเรายิ่งเห็นอย่างนี้เรายิ่งมีความภาคภูมิใจแล้วก็รู้สึกปลื้มปลื้มใจมากๆรู้สึกโชคดีมากๆที่ได้ทำอาชีพนี้
อืม อืม แล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่ามีคนสนใจน้องๆนักศึกษาที่เรียนสายนี้มาเรียนเกี่ยวกับเกษตร เรื่องเรียนเกี่ยวกับปศุสัตว์ สนใจแล้วอยากไปฝึกงานที่ฟาร์มอินแปลงล่ะคะ น้องเบสรับไหมเนี่ย
อ่ายินดีครับน้องๆที่ <laughs> น้องๆที่อยากจะมาฝึกงานที่ฟาร์มของผมนะครับซึ่งปกติเราก็เราก็มีรับนักศึกษาฝึกงานเป็นประจำอ่าเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับก็
อืม
ยินดีครับก็ติดต่อมาได้
อืม ค่ะ เออ แล้วถ้าสมมติว่าตอนนี้คนที่ฟังอยู่เมื่อสักครู่เชื่อว่าหลายท่านเนี่ย ต้องมีความรู้สึกว่าหืมอยากชิมบ้างแล้วแหละนะคะ Dairy Product ไม่ว่าจะเป็นนม
ครับ
หก รสชาติ กรีกโยเกิร์ตนะคะ
ครับ
โยเกิร์ตพร้อมดื่ม เจลาโต้ สิบสาม รส อันนี้ฟังแล้วรู้สึกว่าอยากทานเลยอ่ะ ตรงนี้เนี่ยติดต่ออุดหนุนผลิตภัณฑ์ฟาร์มอินแปลงได้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ครับจริงๆเรามีช่องทางการจำหน่ายหลักๆตอนนี้อยู่สองช่องทางนะครับ
ค่ะ
ช่องทางแรกก็คืออ่าที่ร้านของผมที่ตัวเมืองชุมพรแล้วก็ที่ฟาร์ม นี่สามารถที่จะ เข้ามาซื้อได้เลยนะครับ
อืม
หรือท่านที่อยู่ต่างจังหวัดครับอยู่ในกรุงเทพก็ดีหรืออยู่ต่างจังหวัดก็ดีสามารถที่จะ สั่งซื้อผ่านทาง inbox นะครับแฟนเพจฟาร์มอินแปลงแล้วก็แฟนเพจอินมิลช็อป by ฟาร์มอินแปลงก็ สามารถสั่งซื้อเข้ามาได้ตลอดครับเป็นการส่งแบบรถห้องเย็นนั่นหมายถึงว่าอยู่กรุงเทพก็สามารถทานไอศกรีมที่ผลิตจากนมที่ฟาร์มผมก็ได้เหมือนกัน
อื
ครับ
มแหมพูดซะสิบสามรสชาติมีอะไรบ้างคะเนี่ยขอขอสักนิดนึง
ครับ
<laughs> อยากทานอยากทาน
ครับ เอ่อจริงๆก็มีรสชาติอ่าที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นรสนมครับรสอ่าช็อกโกแลตนี่เป็นรสที่เป็นรสจะเป็นรส
อืม
basic เลย
ค่ะ
รสนมรสช็อกโกแลตชาเขียวชาไทยอ่ากาแฟนะครับแล้วก็มีรสอินทผลัมรสงาดำ
อืม
rum raisin พวกนี้ครับแล้วก็เอ่อถ้าเป็น season ของทุเรียนชุมพรเนี่ยก็จะมีไอศกรีมทุเรียนด้วย
อืมขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยอุ้ยแต่อินทผลัมเพิ่งเคยได้ยินนะว่าเอามาทำเป็นไอศครีมเป็นไอติมเจลาโต้แบบนี้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ครับใช่ครับ
น่าสนใจมาก
จริงๆแรงบันดาลใจก็ได้มาจากนมรสชาติหนึ่งครับในประเทศมาเลเซียเป็นนมรสอินทผลัมแล้วผมลองทานดูแล้วมันมันอร่อย
อื
<laughs> ก็เลยคิดว่าน่าจะเอามาทำ
ม
อ่าเป็นเจลาโต้ได้ก็ทดลองทำก็กลายเป็นว่าเป็นรสที่ขายดีอีกรสหนึ่งนะครับเป็นรสงาดำ ครับรสงาดำที่เอาเม็ดงามาคั่วแล้วก็ผสมลงไปกับอ่าตัวไอศกรีมรสนมก็จะกลายเป็นไอศกรีมเจลาโต้รสงาดำ
อืมงาดำ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วทุกรสเนี่ยหวานน้อยหมดเลยแล้วก็ไม่มีนมผงผสมนะฮะ
อ๋อค่ะ ฟังแล้วก็ใครสนใจนะอยากรับประทานนมสดๆไม่มีนมผงผสมนะต้องลองไปติดตามดูทางหน้าเฟซที่น้องเบสได้บอกไว้ฟาร์มอินแปลงนะคะไปสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆได้
ครับ ครับ
ตรงนี้ฟาร์มอินแปลงฟาร์มโคนมต่อยอดจากโคนมพระราชทานที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าพระราชทานให้จนวันนี้เนี่ยเติบโตเป็นความน่าภาคภูมิใจของจังหวัดชุมพรแล้วก็ของประเทศไทยด้วยนะต้องขอบคุณน้องเบสมากๆนะคะสุดท้ายอยากให้ฝากข้อคิดในเรื่องของการใช้ชีวิตสักนิดนึงค่ะน้องเบส
ครับจริงๆแล้วผมมี concept ในการในการทำงานเนี่ยอยู่อยู่อยู่ไม่อยู่ไม่กี่ข้อนะครับแกนหลักของการทำฟาร์มที่ทำให้ฟาร์มอินทร์แปลงหนึ่งไร่สามงานสามารถดำเนินธุรกิจแล้วก็ยืนบนขาด้วยด้วยตัวเองได้เนี่ยมันมาจาก concept ที่ว่าทำทุกอย่างที่ใช้และใช้ทุกอย่างที่ทำจริงๆอ่าแนวคิดนี้เนี่ยเป็นแนวคิดที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านท่านท่านเคยสอนไว้
อืม
ในหนังสือที่เราอ่านกันเมื่อนานมากๆแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราหยิบหนังสือกลับมาอ่านอีกครั้งนึงเนี่ยพระราชดำรัสของพระองค์ท่านเนี่ย ยังมีความทันสมัยอยู่ในทุกช่วงของ ของการทำงาน
อืม
นะครับผมมีหนังสือเล่มนึงที่ผมอ่านแล้วมันมันตกผลึกมากคือธรรมะจากพระราชา
ค่ะ
เวลาย้อนกลับไปอ่านนี่ฮะมันจะได้มองเห็นตัวเองเมื่อสิบเจ็ดปีที่แล้วนะครับว่าอาอาชีพนี้เนี่ยผมเริ่มต้นทำเพราะความศรัทธาจริงๆมาจาก โคนมพระราชทานซึ่งเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ทำให้คุณแม่ยอมลาออกจากงานแล้วก็เชื่อมั่นในอาชีพเลี้ยงโคนมว่าเป็นอาชีพที่มีความมั่นคงแล้วก็ทำให้พวกเราอยู่กันมาได้จนถึงทุกวันนี้เพราะนั้น ไอเดียของการทำงานการใช้ชีวิตผมเนี่ยก็คือว่า มองสิ่งรอบๆตัวรอบๆตัวเราเนี่ยให้มันเกิดประโยชน์ก่อน แล้ว จะต้อง ทำอย่างผู้รู้จริง หมายถึงว่า
ค่ะ
ศึกษา ให้ถ่องแท้กับสิ่งที่ตัวเองทำ แล้วทำจริงจังทำแบบผู้รู้จริงตรงนี้ประสบความสำเร็จได้แน่นอนครับ
ค่ะวันนี้ต้องขอบคุณคุณปฏิวัติอินแปลงหรือว่าน้องเบสมากๆนะคะที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็ถ่ายทอดประสบการณ์ในชีวิตในเรื่องของการทำฟาร์มโคนมนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะสามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และก็ทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปร.ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะติดตามรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ได้ใหม่ครั้งหน้าเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สำนักงานกปร.ร่วมสืบสานงานพระราชดำริ